ยินดีต้อนรับกลับสู่ออตโต้กากเดว,วันนี้ผมมีเรื่องพิเศษมาฝากคุณนั่นคือเรื่องราวลับที่เก็บไว้มานานเกี่ยวกับอ s ซูซุเคบี43ปี2026ขอชี้แจงให้ชัดเจนว่ารุ่นนี้ยังไม่มีอยู่จริงแต่ด้วยแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และภาพลักษณ์อันโดดเด่นที่อย่างรากลึกในมรดกของอ s ซูซุเราจึงร่วมกันสร้างวิสัยทัศน์ที่อาจกลายเป็นจริงได้ เริ่มต้นด้วยชื่อ KB413 ซึ่งสะท้อนถึงรถกระบะอิสุสุขทังโพเฟสเทอรุ่นคลาสสิกในยุค1,980ซึ่งเป็นรถที่แข็งแกร่งทนทานและแข็งแกร่งซึ่งได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการยานยนต์ kb 4 3เปิดตัวในช่วงต้นยุค1980โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผลิตภัณฑ์2.0ลิตรขับเคลื่อนสีล้อของ isuzu อให้กำลังประมาณ52กิโลวัตต์และผลิตขึ้นระหว่างปี1983ถึง1988รถยนต์ในยุคแรกๆเหล่านี้ล้วนเป็นรถที่เรียบง่ายแข็งแกร่งและเป็นฮีโร่แห่งประโยชน์ใช้สอยที่ไม่มีใครรู้จักและนั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดของเราลองนึกภาพดูสิ kb 4 3ปี2026คือายาทแห่งจิตวิญญาณ ถือกำเนิดจาก DNA ยุค80แต่ถูกปรับโฉมใหม่ให้เข้ากับโลกปัจจุบันมันคือรถกระบะขนาดกลางแบบตัวถังบนเฟรมสร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่งแต่มีสไตล์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและหัวใจหลักคือพลังงานสะอาดภายในฝากระโปรงราวพลิกเรื่องราวสู่อนาคตระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบซึ่งยืมมาจาก I s สุ u D-Max EV ีปี2026ตัวจริงลองดึกภาพชุดขับเคลื่อนไฟฟ้า2ชุดชุดหนึ่งด้านหน้า43กิโลวัตต์ 58แรงมา้าและอีกชุดด้านหลัง97กิโลวัตต์130แรงมา้ารวมกันได้ประมาณ140กิโลวัตต์188แรงมา้าพร้อมแรงบิด325นิวตันเมตรมันคือระบบขับเคลื่อนสีล้อแบบฟูลทางเงียบแต่ทรงพลังระยะทางวิ่งได้ประมาณ260กิโลเมตร163ไมล์ตามมาตรฐาน WTP ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน66.9กิโลวัตต์ชั่วโมงความสามารถในการลากระจุงนั้นยอดเยี่ยมมาก 3.5ตันบวกกับน้ำหนักบรรทุกเกือบ1ตันลองนึกภาพทั้งหมดนี้ภายใต้ฝากระโปรงของ KB 43สไตล์เรโทรที่แข็งแกร่งตัวถังของมันสร้างขึ้นเพื่อการใช้งานจริงยังคงรักษาระยะห่างจากพื้นที่แข็งแกร่งความสามารถในการลุยน้ำแบบส snorkel กกย่างขนาดใหญ่และมุม o f f ฟ o a d ที่ชวนให้นึกถึงบรรพบุรุษของมัน แต่แน่นอนว่านี่คือปี2026เราไม่ได้แค่ติดเครื่องยนต์แล้วจบมันไปภายในห้องโดยสารความสะดวกสบายในห้องโดยสารผสานกับสเสน่ห์แบบเรโทรลองนึกภาพไฟหน้าแบบใบ LED ทันสมัยและไฟท้ายแบบเลเ3าชั้นกระจกมองข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเลเซในตัวระบบอินโฟเทนเมนต์แบบมีไฟแบคไลท์และระบบปรับอากาศแบบดูอันโซนทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่สะท้อนถึงหลักฐานยุค80ด้วยพื้นผิวแบบวินเทจเน้นความคลาสสิกย้อนยุคและมาตรวัดสไตล์อนาล็อกแบบมินิมอล จุดเด่นด้านเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยแบบปรับได้ผ่านในดระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเต็มสปีดระบบจดจำป้ายจราจรระบบเบรกฉุกเฉินที่ทางแยกทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างพิธีพิถันด้วยกระจกป้องกันรังสี UV บอสนั่งคนขับแบบถุงลมและฉนวนห้องโดยสารที่เงียบเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางไกลภา,ายนอก k b 413ตีความดีไซน์รถกระบะคลาสสิกใหม่ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัย หน้าหน้า,นาที่โดดเด่นบองโคลที่ถูกแบ่งออจับประตูท้ายพร้อมที่จับตรงกลาง